เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมนาย House Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Punishing Gray Raven เช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับการ Resonance Memory นะครับ Resonance Memory คืออะไรอธิบายข้อดีแล้วก็ข้อควรระวังของการ Resonance Memory นะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งจะมาเล่นใหม่ได้ไม่นานนะครับเดี๋ยวผมจะขออธิบายก่อนนะฮะว่า Resonance Memory คืออะไร การ Resonance Memory ก็คือการที่เราจะเอา Memory ที่มีซ้ำหรือคล้ายๆกันเนี่ยเอามาอัปเกรดให้กับอีก memory หนึ่งนะครับผมเพื่อที่ memory นั้นจะได้ status พิเศษหรือ orb พิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ memory ที่เอามาเป็นวัตถุดิบเนี่ยก็จะถูกทำลายทิ้งไป นะฮะโดยการ Resonance เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 2 ช่องนะครับผมก็จะมีช่องที่ 1 แล้วก็ช่องที่ 2 ใน 2 ช่องนี้นะครับผมมันก็จะสุ่ม drop ในเรื่องของ orb เนี่ยไม่เหมือนกัน นะครับ อย่างเช่น orb ที่ 1 นี้นะครับผมช่องที่ 1 นี้ก็จะ drop orb ที่มีพวกสีแดง skill orb สีเหลืองสีฟ้าแล้วก็โจมตีธรรมดาอะไรพวกนี้นะครับแต่ในช่องที่2เนี่ยก็จะสุ่ม drop orb ที่เป็นพวกของ core skill นะครับผม หรือความแรง ulti เพิ่มขึ้นหรือจะเป็น QTE เพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผม2อันเนี้ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ที่จะเหมือนกันก็จะมีพวก HP 75% แล้วก็ Attack ก็คือ4ช่องตรงนี้นะครับผม4ช่องอันเนี้ยมันจะเหมือนกับช่องบนเลยนะครับผมแต่ว่า4ช่องแรกนะครับผมก็จะเป็นช่องที่2เท่านั้นนะครับผมเอาสรุปง่ายๆก็คือช่องที่1กับช่องแรกเนี่ยมันจะมี orb ที่ไม่เหมือนกันอยู่ นะครับ ในการ Resonance Memory นะครับผมเราก็จะต้อง มีข้อควรระวังอยู่นะครับเพราะว่าการที่เราจะไป Resonance เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องใช้ปาน ที่เหมือนกันนะครับผมก็คือ Memory ที่เหมือนกัน6ดาวก็ต้องใช้6ดาวเหมือนกันแล้วก็ต้องใช้เป็นเซตเดียวกันเท่านั้นถึงจะสามารถ Resonance ได้ นะครับซึ่งการทำในครั้งนี้มันเปลืองทรัพยากรมากๆนะครับผมเพราะว่าการที่เราจะไปนั่งหา Memory 6 ดาวเนี่ยโดยลำพังมันก็ยากแล้วนะแต่การที่เราจะต้องเอา Memory ที่เป็นเซตเดียวกันเนี่ยมา Resonance กันเนี่ยก็จะยากยิ่งขึ้นเข้าไปใหญ่นะครับผมแล้วก็การ Resonance เนี่ยมันก็ต้องสุ่ม orb ที่เราต้องการด้วยถ้าบางครั้งเราสุ่ม orb ที่เราไม่ต้องการเนี่ยเราก็จะต้องวนไปเรื่อยๆจนกว่าที่เราจะถึง orb ที่เราต้องการแต่ว่าการ Resonance Memory ก็ยังต้องมีข้อควรระวังอยู่นะครับผมเพราะว่าการ Resonance Memory เนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องใช้ Memory 6 ดาวแล้วก็เซตเดียวกันในการอัปเกรด นะครับจริงๆไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ช่อง 1 อย่างของผมก็ได้นะครับผมจะเป็นช่อง 2 ช่อง 3 ก็ได้นะครับแต่ว่าต้องเป็น Memory เซตเดียวกันถึงจะสามารถ Resonance ได้ นะแล้วมันก็ไม่ได้การันตีด้วยนะครับผมว่าเวลาเรา Resonance ไปนั้นนะเราจะได้ orb ที่เราต้องการมันจะสุ่ม drop ให้เราล้วนๆเลยเพราะฉะนั้นใครที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือเป็นผู้เล่นที่ยังไม่ได้มีทรัพยากรเยอะเนี่ยผมก็ไม่ได้แนะนำให้ทำการ Resonance Memory สักเท่าไหร่นัก นะครับแต่ว่าจะทำแค่ครั้งเดียวทำให้มันแบบมีเอฟเฟกต์พิเศษมาอันนี้ก็ทำได้นะครับผมแต่ไม่แนะนำว่าให้รีจนกว่าจะเจอออฟที่คุณต้องการนะครับเพราะว่ามันใช้ไอเทมเยอะมากๆแล้วถ้าคุณดวงดีคุณก็อาจจะได้เลยแต่ว่าถ้าคุณดวงไม่ดีเนี่ยคุณก็จะต้องเสีย memory เนี่ยเป็น10อันเลยในการ Resonance Memory ชุดเดียวแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเวลาที่คุณ Resonance Memory ไปแล้วนะครับผมออฟของการ Resonance เนี่ยมันก็จะผูกติดกับตัวละครนั้นไปด้วยนะครับอย่างของผมเนี่ยผมผูกกับ bianca ไว้ก็จะใช้ได้แค่เพียง bianca เท่านั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าผมย้าย Memory ตัวเนี้ยไปใช้กับตัวละครอื่นในค่า Resonance ตรงเนี้ยก็จะไม่ย้ายไปด้วยนะครับแต่ว่ามันจะอยู่กับ bianca เท่านั้นนะครับผมแต่ว่าเราสามารถที่จะเอา Memory เนี้ยไปใช้กับตัวอื่นได้อยู่ นะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเปลี่ยนออฟตรงเนี้ยนะครับผมคุณสามารถที่จะ Resonance แล้วก็เลือกตัวละครใหม่ได้นะครับผมอย่างสมมุติว่าผมอยากให้อยู่กับ Alpha ผมก็เลือก Memory มาตัวหนึ่งแล้วก็ไปกับ Alpha นะครับแต่ในที่นี้นะครับผมก็จะให้มันอยู่กับ bianca ได้แหละนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าผมจะ Resonance Memory ผมก็เลือกตัวละคร bianca ตัวนี้ไปนะแล้วผมก็กด Resonance อย่างนี้นะครับผมหลังจากที่เรา Resonance ไปแล้วเนี่ย ค่าตรงนี้มันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ก็คือทางด้านขวาแล้วก็ทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นค่าเก่า ถ้าเราไม่ต้องการค่าใหม่อันนี้เราก็กด Keep นะครับผมก็จะเป็นค่าเดิมแล้วนะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างในการ Resonance แบบคร่าวๆนะครับผมท่านผู้ชมสามารถที่จะ Resonance ตรงนี้ได้เรื่อยๆจนกว่าที่ทรัพยากรของท่านผู้ชมจะหมดเลยนะครับผมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะ คือ Memory 5 ดาวเนี่ยสามารถ Resonance ได้เหมือนกัน นะครับแต่ว่ามันจะมีความต่างของ 5 ดาวกับ 6 ดาวอยู่ก็คือ 5 ดาวเนี่ยถ้าเรา Resonance ไปแล้วนะครับออฟเนี่ยมันก็จะติดกับ 5 ดาวตัวนั้นไปตลอดเลย นะครับผมอย่างสมมุติว่าผมเอาเนี้ยมา Resonance นะครับค่าตัว Resonance ตรงนี้เนี่ยก็จะไปได้กับทุกตัวละครเลยนะครับผมคือมันจะไม่ผูกมัดกับตัวละครใดตัวละครหนึ่งนะอันนี้ก็สำหรับ Memory 5 ดาวเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็น Memory 6 ดาวเนี่ยก็จะมีการผูกมัดตัวละครอยู่ท่านผู้ชมก็จะสงสัยนะครับผมว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่า Memory ไหนควรจะต้อง Resonance ยังไงไปกับตัวละครนี้ช่องบนควรจะต้อง Resonance ตามไหนนะครับท่านผู้ชมก็มากันที่ตารางของคุณเล็กเซนเหมือนเดิมเลยนะครับผมแต่ตารางนี้ผมจะทิ้งไปทางด้านล่างนะครับผมท่านผู้ชมสามารถที่จะกดเข้ามาดูตารางนี้ได้นะครับ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมเวลากดครั้งแรกเนี่ยก็จะมาอยู่ที่หน้า main ตรงนี้นะครับให้ท่านผู้ชมเลื่อนเมาส์นะครับผมข้างบนตรงนี้มาที่ End Game Memory นะครับผมแล้วก็กดเข้ามาก็จะเจอหน้าตามผมแบบนี้เลยนะครับผม อย่างของผมเนี่ย bianca ของผมก็จะใช้2 heissen แล้วก็2 frederick ใช่ไหมครับผมก็จะต้องมาหาค่า Resonance ตรงนี้นะครับผมก็คือช่องที่ 1 ก็จะต้องเป็น ATK ช่องที่ 2 ก็จะต้องเป็น Core Passive นะครับก็อย่างที่รู้ๆกันเลยนะครับผมก็คือ bianca เนี่ยมันเป็นตัวละครธาตุนะปกติแล้วตัวละครที่ทำ damage เป็นสายธาตุเนี่ยมันจะไม่สามารถติด Critical ได้นะครับเขาก็เลยให้เป็น ATK อย่างเดียวแล้วช่องหลังจะเป็นอะไรก็ได้นะครับผมจะเป็น HP หรือจะเป็น Critical ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็น Alpha Lucia นะครับผมก็ต้องเน้น ATK แล้วก็คีนะครับผมเพราะว่า damage กายภาพสามารถที่จะติด Critical ได้นะแต่ว่า damage สายฟ้าหรือว่า damage ธาตุเนี่ยมันติด Critical ไม่ได้นะครับผมมันก็เลยจะมีความต่างตรงนี้อยู่นะครับผมก็ ใครที่เล่นตัวละครไหนเป็น main ไหนก็ดูวิธีการ Resonance ตรงนี้กันด้วยนะครับ ถ้าใครไม่รู้ว่า core อันนี้พวกนี้คืออะไรนะครับผมก็คือเข้ามาดูกันที่ช่องที่ 2 ตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดที่ Resonance แล้วก็ Skill Preview นะครับผม core ที่เขาหมายถึงเนี่ยก็คือ core skill ตรงนี้ มันจะมีหน้าตาเหมือนกันอยู่ 2 อันนะครับผมแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่ เราต้องมาเอา core passive ที่ชื่อว่าตรงนี้เท่านั้น นะครับผมก็คืออันเนี้ยถ้าคุณเอามาแล้วนะครับผมมันจะทำให้คุณเวลาเข้าโหมด core passive เนี่ยมันจะตีแรงมากขึ้นนะครับผมอย่าง bianca เนี่ยก็จะเป็นการยิงธนูนะครับเวลาที่คุณเข้า core passive ยิงธนูของ bianca เนี่ยมันก็จะแรงมากขึ้นตามไปด้วย นะครับผมเพราะฉะนั้น การ Resonance ช่องที่2นะครับผมควรที่จะต้องดูกันให้ดีนะครับผมบางตัวละครก็อาจจะไม่ได้ใช้ตามแบบนี้ก็ได้นะครับผมบางตัวก็ใช้เป็น ulti อย่างนี้ นะครับหรือว่าบางตัวก็อาจจะใช้เป็นคาร์ดแบบนี้นะครับผมก็ต้องดูกันให้ดีด้วยนะครับผมในส่วนของการ Resonance ตรงนี้นะฮะสำหรับข้อมูลในการ Resonance ในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณที่ท่านผู้ชมรับฟังกันจนจบนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปนะเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นอะไรอย่าลืมติดตามแล้วก็รับชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ